สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเห็นคนเขาเล่น Poppy Playtime กัน ผมก็เลยโหลดมานะครับ โอเค มา เราไม่รอช้ามาเล่นกันเลย ไปแบบไวๆนะแล้วกด Now Game ทีนี้เรา skip intro ไปเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากอ่าน ไปแบบ speedrun นะครับทุกคน มา โอ้ยแหลกๆเก็บใส่แล้วก็ไปดูตรงนี้ว่า
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory.
ชมพูเหลือง
If you're seeing this, then you're trespassing.
โอเค
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers.
เสร็จยัง
So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
โอเค จบแล้วหึอ๋อ ไป แล้วก็ทำการเอามาใส่เทปที่เราเพิ่งเก็บมาที่ผมไม่รู้อะไรเลยนะมา Playtime Co. Get Pack อ๋อนี่คือตัวเราใช่ไหมอ๋อ สามารถใส่แล้วก็กดยิง แล้วก็จับสิ่งของมาได้ อ๋อ เข้าใจแล้ว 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 เข้าใจแล้วหยิบแบบโอเคจับมาโอ้โหโอ้มีpuzzle ด้วย โอ้ ดีดีดี Thank you is a big get pack โอเค นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมใช่ไหมโอเค โอเค กดตรงนี้นะ ว้าว It's so good player เว้ย อ๋อ เป็นการหยิบจับ กระโดด กดกระโดด จุ๊บ โอ้ย โดด โดด อ้าว หมอบได้นี่หว่า ลืม จุ๊บ นี่มีการชาร์จพลังงาน แล้วไงต่อ นี่ไง อ๋อ นี่ตัวอะไรเนี่ยทุกคน บอกผมหน่อยนะ ตัวอะไรนะ Playtime Co น่าจะเป็นเพลงนะ ไฮไฟ ไฮไฟก่อน ไฮไฟ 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 โอเค เราต้องกดตรงนี้ใช่ไหม โอ้ บอกด้วยนะว่าทุกคนว่าตัวนี้ตัว นายเอามาได้ไง นายเสกมาใช่ไหม โอเค Puzzle คือ ไหนถุงมือแดงที่เขาบอก ต้องเปิดตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ได้ มา เชื่อมต่อ อ๋อ แล้วก็เชื่อมกับเสานี้ นะ โอ้โห รู้ชะตากรรมเลยแล้ว เฮ้ย อันนี้ห้องลับเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาคุยทฤษฎีกันคลิปหน้า โอเค ต้องตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาหา Easter egg กัน โอเค เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว แปลกๆ แล้ว เทปเราต้อง อันนี้ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไร อ๋อ มีทางให้ขึ้นด้วย เออ แล็ก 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 Oh my god โอเค เราต้องกระโดด ไม่มีอะไรใช่ไหม อย่ามีอะไรมา jump scare นะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ หาแบตเตอรี่เหรอ เฮ้ย นั่นไง เฮ้ย หยิบไม่ถึง เฮ้ย นี่ไง เจอสีเหลือง เอ้ย เตะได้ด้วย เจอสีเขียว ถ้าจำไม่ผิดขาดสีแดง ใช่ไหม สีแดงไปไหน สีแดงหายอะ สีแดงอยู่ไหนอะ ทุกคน สีแดงหาย เอ้า เกมบั๊กไปแล้วล่าสุดทุกคน ผมหาสีแดงไม่เจออะ เฮ้ย เฮ้ย สีแดงหายไปไหน เกมบั๊กจะหลบซะเนียนเลย โอเค โอ้ย อย่าบั๊กสิ แล้วก็กดตรงนี้ใช่ไหม โอเค เปิดแค่นี้พอ ขี้เกียจเปิดเยอะ เฮ้ย อะไรอะ อะไร เฮ้ย อะไร เสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ย ไม่เอา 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 อะไรอะ อ๋อ อันนี้ นี่เสียงอะไร ทำไมอะ กดหยิบ อ๋อ อ๋อ ได้มือสองอัน ต้องกด อ่ะ จะบอกนะว่าเกมบั๊กอะ อย่ามีอะไรมาจัมป์สแกร์นะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่เอาจัมป์สแกร์นะ ไม่เอาจัมป์สแกร์ ไม่มีจัมป์สแกร์ใช่ไหม โอเค อันนี้เท่าไหร่เอง เดี๋ยว เดี๋ยว พัซเซิลใช่ไหมอันเนี้ย นี่อะไรเนี่ย อันนี้จุดเป้าหมาย โอเค เราต้องทำแบบนี้ เนาะ เชื่อมอันนั้นนะ เห็นปะ อันนี้ ชึบ แล้วก็เหมือนเห็นบันไดอยู่ตรงเนี้ย ชึบขึ้นมา แล้วก็ลงไป นี่เป็นไง ผมฉลาดอะ ทำไมมันเดินไม่ถึงวะ เดี๋ยว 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 เอาใหม่ เอ้ย งงแล้วเนี่ย puzzle อะไร โอ้ยเนาะ puzzle อะไรเนี่ย ต้องไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ย เนี่ย ไม่ทุกคน ผมงงกับ puzzle นี้มาก ใครก็ได้ช่วยผมที เออ ทำไม ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ ต้องทำยังไงอ่ะ ต้องทำยังไงเนี่ย เฮ้ย ทุกคน ทำไม่ได้อ่ะ อะไรอ่ะ ต้องขึ้นไป ขึ้นไป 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 อะไรเนี่ยทุกคน โอ้ย ผมงงกับ puzzle นี้มากเลย มันไม่ได้อ่ะ โอ้ย ทุกคน ผมงงกับ puzzle แล้วไงต่อ เฮ้ยทุกคนนี่ผมงงจริง ทำไงต่อเนี่ย เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้วรู้ผมรู้แล้วรู้แล้ว ใช่ไหม เอ้ย รู้แล้วนี่ไง โอ้กับ puzzle นี้ตั้งนานโอเค เปิดใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม มาแล้ว โอ้โห เฮ้ย ไม่ไหลเองเลยอะ เฮ้ยแมว jump scare แมว แมวนะ เฮ้ยแมวแมว jump scare อะไรอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย แมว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 ผมไม่ยอมแบบนี้ โอเคไม่ตกใจแล้วไม่ตกใจตกใจนิดนึง นี่คือต้องทำอะไรก่อน ต้องทำขึ้นไปใช่ไหม โอเค นี่คือให้ดึง ปล่อยอ่ะ ก็ไม่มีอะไร ปล่อยโอเค ไม่มีอะไร รู้สึกงงนะเนี่ย เก็บกัน ก็ฟึบ แล้วเราก็ดึงใช่ไหม ดึง ดึงมา ปล่อย แล้วก็ ขยับขยับขยับ ขยับไม่ได้แว เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องทำอะไรบางอย่าง ลองทำฝั่งนี้บ้างสิ เหมือนจะได้นะเนี่ย ตรงนี้ บั๊กเกม ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้ นี่ แล้วไงต่อ กระโดดไปนะ ยึบ โอเค เฮ้ย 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 เขาให้ทำอะไรอะ ลองทำแบบนี้ดิ อ๋อ นี่ แบบนี้ ก็สร้างตุ๊กตาใช่ไหม เกี่ยวกับโรงงานตุ๊กตาแน่เลย เกมผีเกมนี้ ใช่แน่ๆ ใช่ไหม เออ เสียงมันขาดๆ นิดนึงนะครับ ขอโทษนะครับ เออ หน้าจอดับเมื่อกี้ อือฮะ ยังไงต่อ เฮ้ย แหลกๆ ขอโทษด้วยนะครับทุกคน เอ้ย ทุกคน สแกน มีสแกนด้วย แล้วยังไงต่อ นี่ ผลิตตุ๊กตาใช่ไหม อ๋อ เกมนี้มันเกี่ยวกับตุ๊กตา โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว หยิบเลยนะ หยิบปึ๊บ อ๋อ นี่ เอาไปไหนต่อ ลองเอาเครื่องสแกน ไม่ใช่ด้วย ที่นี่กำลังตรวจสอบ Nobody leave it. โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร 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 แล้วตรงนั้นเปิด เออต้องไปใช่ไหมต้องไปใช่ไหมไปใช่ไหมเฮ้ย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 ผมไม่ชอบการไล่ล่าเลยแบบนี้เลยอะ เออ เดี๋ยวไงต่อเฮ้ยติดบั๊กนิดนึง เออไปทางนี้ใช่ไหม โอเค ไม่ได้แล้วทางนี้แน่นอน ผมว่า เออลงไปสิลงไป ไป โอเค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  ทางนี้ โอ้ เล่นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ เฮ้ย เฮ้ยตรงไปตรงไปตรงไป เพื่อนส่งอะไรมาเนี่ยไม่ได้แล้ว ย่อย่อ ไปทางนี้ ไม่ใช่ทางตัน ทางนี้ทางนี้ เฮ้ย เจอแล้วไงโอ้ยเปิด โอ้ยไปเร็วๆเออ เออ ไปเร็วๆไป เออเออ เฮ้ย เย้เย้เย้แล้วไงต่อ แล้วก่อนนะ แล้วก่อนนะฮักกี้บาย เอ๊ะตะกี้ผมพูดว่าอะไร ฮักกี้ใช่ไหม ฮักกี้มันชื่อฮักกี้แล้วเหรอทุกคน ผมไม่แน่ใจ เออ เดี๋ยว โอเคขออภัยนะทุกคนตะกี้แหลก เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์เทปทีหลังแล้วกันทุกคน ไม่กล้าตกลงไปนะ มันอาจจะชื่อฮักกี้เพราะว่าตอนที่ผมไปอ่าน ป้ายเนี่ยมัน อ่าน ป้ายประวัติเนี่ยมันเขียนว่าฮักกี้วอกกี้อะไรสักอย่างทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าตัวนั้นมันชื่อว่าอะไร No no stop stop fix run run danger ไม่ทันแล้วล่ะ ลงไปเลย ยิ่งห้ามยิ่งยุ เฮ้ยทำไมเสียงเพลงมา ไม่เอา jump scare ไม่มี jump scare ใช่ไหม ไม่มี jump scare ใช่ไหม ห้องแดงแบบนี้ กลับดีกว่าทุกคน ห้องแดงแบบนี้กลับ ดีกว่า ไม่น่าและไม่น่ายุ่งด้วยละ อือหือ เฮ้ย อือหือ อยากกลับไปมาก ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยทุกคน เฮ้ย Hi guys. เฮ้ย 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 อะไร
You opened my case.
เนี่ยคุณตื่นได้แล้ว โอ้ย มันจบแบบนี้เลยเหรอ chapter 1นี่ก็ทำได้ดีอยู่นะ ผมเห็นเขาเล่น chapter 2 chapter 3 กัน เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะทุกคน โอเค chapter นี้ก็ถือว่าเป็น chapter ที่ดี เล่นง่าย เล่นสบาย แต่ตอนไล่ล่านี่เป็นบั๊กนิดนึง มันติดอะไรด้วยนะ เออ น่าจะมืด โอเค โอเค ภาคนี้ เกมนี้ถือว่าดีเยี่ยม ทำออกมาได้ดี เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเล่น chapter 2 แล้วก็วิเคราะห์ให้นะทุกคน โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เกมนี้สนุกมากเลย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ